บีเกิลอ่อน
นั่งตัก
โอ้ย
เปปเปอร์ไหวเฮ้ยได้ยินเสียงอะไรวะ เปปเปอร์ไหว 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 ได้ยินเสียงอะไรวะโอ้โหใหญ่ปิตา
ปาเกาเปปเปอร์เร็ว
ปิตา ปิตา คนเก่งคนเก่ง คนเก่ง คนเก่ง
โอ้ สบายเลยนะเราอ่ะ สบายเลยนะเรา
เดี๋ยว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 มาทำไมมาทำไม เดี๋ยวก่อนดูก่อนนะครับดูก่อนครับตูดตูดชอบแบบนี้ครับชอบแบบนี้ตูดทำค่อยๆครับทำค่อยๆตูดตูดตูด ตูด ตูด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  ตูดตูดตูดทำค่อยๆครับทำค่อยๆตูด ตูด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 
โอ้โหเคลิ้มเชียว
ไปนอน ไปนอนก่อนนะครับลูกหนูไปนอนนะครับไปอาบน้ำนอนเลยนะนะโอเคบายพรุ่งนี้เจอกันตอนเช้าโอเคไหมโอเคไหมตอนเช้านะเราจะไปให้นอนไปให้นอนนี้เอ็มตรงนี้เลยเอ็มตรงนี้เอ็มตรงนี้ ครับผม
บ๊ายบายปิดคลิป
บายปิดคลิปเลย
ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และถ้าอยากให้ทำคลิปเป็นคอนเทนต์ไหนหรือว่าอยากให้ตอบคำถามอะไรนะคะ สามารถถามใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เปปเปอร์ บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอ้ย บ๊ายบาย